เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม SD Gundam G Generation Eternal นะครับ ก็ในวันนี้เนี่ยมันมีอัปเดตใหม่มาตอน สิบโมงเนาะแต่ว่าผมเพิ่งได้มาอัดคลิปนะครับ เพราะมือแต่ไปหาเพชรมาเพิ่มนะครับ เพิ่งมาเปิดกาชาตัวใหม่นั่นเอง กาชาตัวใหม่ก็นี่เองเอ่อเป็น Limited Lifetime นะครับ Strike Freedom Gundam นะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Limited นะครับ Strike Freedom นะครับ กับยานแม่ Lux Klein นะครับ เป็น Limited เหมือนกันหรือเปล่า อันนี้ผมผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็จะมี Justice Gundam นะครับ ตัวนี้เนี่ยหลังจากตู้นี้หมดไปแล้วเนี่ย น่าจะเข้า Premium Unit Assembly ธรรมดานะครับ ตัวนี้สำหรับตัว Justice Gundam นะ ก็ในวันนี้เราก็จะมาเปิดหาเจ้า Strike Freedom กันนะครับ ผมผมเปิดได้ทั้งหมดเจ็ด multi นะครับ ก็คือ เจ็ดสิบ roll นั่นแหละ คือผมขาดเพชรไปอีก ห้าร้อย จะเปิดได้อีก roll หนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของอัปเดตนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดนะมีอัปเดตด้วย เขาบอกว่าเนี่ยมี we reach สาม million download ก็คือครบรอบครบ สาม ล้านดาวน์โหลดนะครับ ในอันดับหนึ่งในร้านค้านะครับผม มีอะไรบ้าง อ่ะ แจกนะครับ เพชร สามพัน ก็คือเปิดได้หนึ่ง multi นะครับ สามพัน เพชรนะครับผม ก็คือใครที่จะรี ไอ ดี ในวันพรุ่งนี้เนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ารี ไอ ดี ที่สมัครเข้ามาใหม่จะได้ สามพัน เพชรด้วยไหม ปกติเนี่ยสมัครใหม่มันจะได้ หมื่นสอง หรือเปล่า พรุ่งนี้อาจจะได้เป็น หมื่นห้าพัน เปิดได้ห้า multi หรือเปล่า นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม แต่ว่าได้ สามพัน เพชรแน่ๆครับในวันพรุ่งนี้นะครับ เที่ยงเวลาเวลาเที่ยงตรงของเวลาญี่ปุ่นนะครับ ก็คือ สิบโมงบ้านเรานั่นแหละ สิบโมงเช้าบ้านเราเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นอีเวนต์ตู้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ stage นะครับ ใครสำหรับใครที่หาเพชรมาเปิดเพิ่ม main stage เนี่ยมันมีมาเพิ่มก็คือ Gundam Seed Recollection นะครับ ส่วนนี้เนี่ย ผมแนะนำให้ทำนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือเคลียร์ normal ได้ หนึ่งพัน แล้วก็เคลียร์ hard ได้อีก หนึ่งพัน ซึ่ง hard เนี่ยมันมีแค่ด่านเดียวนะ มันมีแค่ด่านเดียวแต่ได้เพชร หนึ่งพัน ก็คือคุ้มมากนะครับผม ด่านเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบ ด่านนะครับผม รวมกันได้ด่านละ ห้าสิบ เพชร เคลียร์ครั้งแรกนะครับ ได้ ห้าสิบ เพชร ก็รวมกันเป็น หนึ่งพัน นะครับ รวมกับที่ได้เคลียร์ normal เสร็จได้ หนึ่งพัน แล้วก็ hard อีก หนึ่งพัน ก็คือเปิดได้หนึ่งอีกหนึ่ง multi นะครับผมสำหรับเจ้า Gundam Seed นะครับ Recollection ก็จะเปิดได้อีกหนึ่ง multi ฟรีๆไปเลยนะครับ แล้วก็ที่แนะนำให้ทำก็คือเพราะว่ามันมีแต่วิดีโอครับ ก็เราก็แค่กดเข้าไปดูแล้วกด skip นะครับผม skip จะอยู่มุมมุมบนขวาเนาะ กดเข้าไปดูแล้ว skip skip ไปได้ ห้าสิบ นะครับ ส่วนด่านที่เคลียร์แล้วก็ตัวมันก็ไม่ต้องใช้เตะเก่งมากเนี่ยเห็นไหมครับ ใช้พลังแค่หกหมื่นเอง ด่าน hard ก็ใช้พลังแสนเดียวเองครับผม แสนแสนหนึ่งแต่บอส บอสนี่ก็ เอ่อ ใช้ต้องใช้พลังเท่าไหร่เคลียร์บอสเนี่ย อ่ะเห็นไหมแสนห้านะครับ เคลียร์บอสแต่จริงๆไม่ต้องถึงก็ได้นะครับ แค่เรามีตัว ยู อาร์ เก่งๆ สักตัวมาแบกก็ผ่านได้แล้วนะครับผมเวลร้อยนักบินเวลร้อยก็ผ่านได้นะฮะ อ่ะทีนี้ในส่วนของ อีเวนต์นะฮะ มีอีเวนต์เออ มีอีเวนต์นี้ด้วยนะครับ upgrade stage นะครับผมได้ มาเพิ่มอีกสองครั้งนะครับ ก็อันนี้ดีเลยนะครับ คือได้เพิ่มอีกสองครั้งนี่ดีนะครับ เงินก็ได้เพิ่ม ได้เพิ่มอีกสามหมื่นนะครับสามหมื่นนี่เยอะนะครับ เพราะว่าเราเล่นต้องเล่นด่านหลายตามาก พวกนี้ก็ได้เพิ่มหมดนะครับผม อ่า ต่อไปจะเป็นในส่วนของอีเวนต์นะฮะ อีเวนต์เนี่ย Gundam Seed Astray นะฮะ มันก็จะมีในส่วนแรกเนี่ยจะเป็น event stage เนาะ event stage เนี่ย จำกัดการเล่นนะครับ ระดับ hard นะครับจำกัดการเล่นก็คือถ้าเราเคลียร์ครบไปแล้วเนี่ย เราจะเล่นไม่ได้อีกนะครับผมก็ได้นักบินมาด้วย เป็นนักบินของ Astray นั่นแหละ ส่วนด่านพวกนี้เนี่ยเล่นได้ปกตินะครับ ผมไม่รู้ว่าได้ตั๋วไหมพวกด่านธรรมดา เดี๋ยวมาดูก่อน อ่าได้ตั๋วเหมือนกันนะครับ ด่านธรรมดาก็ได้ตั๋วนะครับ แต่ว่าแนะนำให้skip แค่ hard ก็พอครับ เราเก็บ Energy ไปทำอย่างอื่นบ้างก็ได้ เพราะอีเวนต์อีกหลายวันนะครับ ไม่ต้องกลัวหมด พอเราเล่นเคลียร์ stage จบเสร็จนะครับผม เราก็จะได้ตั๋วครับมาลงบอสนะครับผม ซึ่งบอสเนี่ยก็จะได้แต้มเหรียญ medal นะครับ ในส่วนของบอสพวกพวกนี้บอสอ่ะ เราจะเล่นในสไตล์เอาตัวแท้งมายืนก็ได้นะครับ ตัวแท้งมายืน แล้วก็ตัว damage ตัวหนึ่งแล้วก็สวนสวนสวนไปอย่างเดียวก็ได้นะครับ สวนได้สองครั้งอย่างเดียว แต่ว่า ผมแนะนำให้หยิบพวกตัว debuff มาเยอะแล้วหยิบตัว damage มาทีมละตัวครับ มันเลือกได้สองทีมนะครับ เนี่ย หยิบตัว damage มา ผมเนี่ยทีม Seed ผมมันมีแค่ damage สองตัวนะครับ ส่วนอีกทีมหนึ่งผมผมเป็นทีม ยู ซี นะครับ ทีมกันดั้ม เอามาทำ damage นะครับผมไม่ยากอัน damage นี้ไม่ยากครับ เพราะหนึ่งคือบอสไม่ได้ตีแรงเวอร์วัง แต่หลอดแค่หลอดแค่เลือดเขาเยอะครับเลือดเขาแปดแสนต่อไปจะเป็นในส่วนของ Def Diagram นะครับ ในนี้เนี่ยก็จะมี Def Diagram ที่เป็น Astray Go Flame A นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย ถ้า ใครไม่รีบก็ไม่รีบทำไม่อยากรีบใช้ หรือใครมี Strike Freedom แล้วก็ยังไม่ต้องทำก็ได้นะครับ ส่วน Blue Flame เนี่ยต้องทำนะครับ ผมแนะนำว่า ให้ทำ สักสองตัวก็ยังดีนะครับ เพราะว่าในซีรีส์ Alternative เนี่ย แล้วมี Debuff Special เนี่ย ในตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันจะมันจะมีแค่ Astray ตัวเดียวนะครับ ที่มี Debuff Special นะครับ นี่ครับ สามสิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าอัพเลเวลเต็มนี่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวดูก่อน อัพเต็ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งเอามา support Strike Freedom ของเรานั่นเอง อ่า ทีนี้ในส่วนของ Medal Supplier อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนสุ่มนะครับ สุ่ม มันก็จะได้ของในตู้นะครับ บอกว่าเราได้อะไรไปแล้วบ้าง อันนี้ผมได้ s a b u Frame L มาแล้วนะ ผมได้สองตัวแล้วนะ ในตู้เนี่ย ผมถึงบอกว่า ถ้าเราอยาก save ทรัพยากรไว้เนี่ยใน Dev Diagram เรายังไม่ต้องปั้นนะครับ เรามาสุ่มในนี้ให้มันหมดไปก่อนแล้วเราค่อยไปปั้นทีเดียวนะครับ ในนี้เนี่ยมันจะมีตั๋วสุ่ม unit ด้วยนะครับ ตั๋วสุ่ม unit นี่ Premium Unit Assembly นะครับ ซึ่งดีมากนะครับ ผมแนะนำให้เราสุ่มไปเลยนะครับ สุ่ม สุ่มไปจนกว่าเราจะได้อ่า reward ที่ reset ได้นะครับ พวกนี้เนี่ยถ้าเราได้ครบแล้วเราจะ reset reward ได้ตรงนี้ครับ นี่ผมยังได้ไม่ครบ แล้วเราก็ได้เจ้า Premium Unit Assembly ได้ครบนะครับ เราค่อย reset นะครับผม แบบนี้จะคุ้มที่สุดนะฮะ โอเค แล้วมีในส่วนของ Exchange Exchange Setting ด้วยนะครับ Exchange Setting เนี่ยก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะสุ่มกี่ครั้งนะครับ สิบ ครั้ง ห้าสิบ ครั้ง ร้อย ครั้งนะครับ ตามเหรียญ Medal ที่เรามีเลย ส่วน Online Up นี่ครับก็ผมก็คือ การที่เรา reset ตู้นี่หนึ่งครั้งเนี่ย มันจะมีของอะไรให้บ้างนะครับ นี่ผมรีถึงครั้งที่สี่นะครับอ่าครั้งนี้มีไกไกไกมุราคุโมะด้วยนะฮะ ซึ่ง skill ของเขาเนี่ยก็ เออดีอยู่นะ Support ได้ครั้งเดียวเหรออ่า support ได้ครั้งเดียวนะฮะ ก็ดีอยู่ มีวิ่งกับ อี เอ็น นะครับ แต่จะดีกว่านี้ถ้ามีเพิ่ม range กับหลบนะครับ เพราะว่าเจ้า s a b u Flame เนี่ย มันระยะยิงมันค่อนข้างสั้นนะครับ จากแล้วตัวก็ค่อนข้างที่จะบางด้วยผมคิดว่านะ อ่าทีนี้ผมอยู่ที่ขั้นที่สี่เนาะ แล้วก็สามารถกดดูได้นะครับว่าครั้งอื่นๆเนี่ย มันให้อะไรมาบ้างนะครับเนี่ยครั้งอื่นๆ นี่มี limiter limiter off ด้วยนะครับ ได้ increase เอ ที เค เจ็ดเปอร์เซ็นต์เหมาะเอาไปใส่ Strike Freedom ได้เลยนะครับผม แล้วก็จะมีพวกนี้ก็คือหมดแล้วนะครับ หลังจากครั้งที่ เจ็ด ก็คือเกลี้ยงแล้วครับ มันจะไม่มี reward พิเศษแล้วหรือเปล่า Premium Unit Assembly ก็ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมจะแนะนำก็คือตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ เราเก็บ ticket ให้ครบนะครับ เขามี ticket เท่าไหร่เราควรจะเก็บให้ครบก่อนนะครับ ค่อย reset ตู้ ไม่งั้นเราก็จะเสียฟรีนะครับ เราจะเสีย Premium Unit Assembly Ticket เนี่ยฟรีนะครับ ไม่ไม่ดีนะครับ เอาไปไปสุ่มตู้ธรรมดา โอเค เราผมพูดมาเยอะละแปดนาที เรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า <coughs> แล้วดวงผมเนี่ย ยิ่งแต่จะ โอ้โห หนักกว่าชาวบ้านด้วยแล้วคือผมไปดู <laughs> ผมไป ผมไปเห็นคนที่เขาสุ่มใน YouTube หรือในกลุ่มเงี้ย โอ้โห ยับหมาจริงครับ อ่ะ ไอดีเนี่ยดีเนี่ยมีเป็นไอดีหลักผมด้วยนะครับ ผมมีไอดีรองอย่างนี้ดีนะครับ แต่ว่าน่าจะเก็บไว้ไปสุ่มวันท้ายๆนะครับ เพราะว่าเพชรยังปั้นได้ไม่เยอะ ก็จะปั้นให้ได้การันตีไปเลย ค่อยค่อยสุ่มทีเดียวนะครับ โอเค เรามาที่มาติแรกกันเลยครับผม ฮึบ อามูโล เอามาดีๆให้พ่อนะลูก อ่า มาอย่างนี้เกลือกูว่า อ่า อยู่เยี่ยง โอ้โห เฮ้ย ได้ เอา ตกใจหมด เอา skip ไปเลยแล้วกัน ถ้าจะมาอย่างนี้แล้วก็ โอ้โห โอ้ ได้ <laughs> ได้ Red Flame ได้ Red Flame สายป้องกันมานะครับ ก็ยังดีนะ ดีก็บ้าละ โอเค มาที่หน้าตู้แล้วสุ่มใหม่ ขอร้อง ขอร้องล่ะ นะ สักตัวก็ยังดี ตัวหนึ่ง ตัวเดียวพอ สองตัวก็ได้ นะ ถ้าไม่ได้นี้ก็คือ อ้าว โอ้ อามูโร่มา อามูโร่มา ยังไง มีไหมเนี่ย เหมือนจะไม่มีนะ ไม่เห็นลุงลุงเลย อามูโร่หลอกกูปะเนี่ย โอ้ <laughs> ไอ้สองตัวแล้ว ไอ้เลดเฟมเนี่ย จอห์นนี่ริดเดน อ่า โอ้โห มา ใคร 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 อ๋อ จัสติส อ๋อ ก็ยังดีนะ ยังดีกว่าไม่ได้ ยู อาร์ นะฮะ โอ้ โอเค อัตรันซาร่า มีอีกไหมเนี่ย กันดั้มกิมิเนส ไอตัวนี้ก็ตัวเก่งนะครับ ใน เอส เอส อาร์ แต่ไม่เป็นไร เราได้ เราได้อัสรันกับนักบินมาแล้วนะครับ ต่อไปก็คือเป้าหมายต่อไปของเราคือไซฟีดอมกับยาน ลักซ์คลายนะครับ เราเหลืออีกห้า multi นะครับ โอเค ขอร้อง ขอร้องอย่าเกลือเลย ไอ ดี หลักด้วย โอ้โห มาอีกแล้วอามูโร่ มันต้องอย่างนี้ แต่จะได้ไม่น่าได้นะครับ ผมไม่เห็นแอนิเมชันที่เขาได้ limited อ่ะ มันจะเป็นเหมือนแบบกันดั้มรวมพลัง นั่นน่ะ อามูโร่มาจะมีโอกาสได้ไหมเนี่ย โอ้โห ได้ โอ้โห โอ้โห ได้ ได้ยานมา โอเค มีไหมเนี่ย หลอกกูปะเนี่ย Regenerate Gundam กันดั้มกิมิเนสศูนย์สอง โอ้ อามูโร่ ก็แต่ได้ เอส อาร์ เยอะก็ โอเคละมั้ง มั้งนะ ได้นิวมาเป็นนักบินนะครับ แล้วก็ได้ยาน โอ้โห ยานแท็กแม่งกันดั้ม X ใครเล่นว่ากันดั้ม X แต่ว่า กันดั้ม X ก็คือมันยังไม่มีตัวเก่งมา ยังไม่มี ยู อาร์ มาไง ถ้ามี ยู อาร์ เออ มันก็ดีแหละ ยานเมื่อกี้ เกิดอีกเพียงสี่ multi นะครับ โอ้โห ไม่มีแอนิเมชันอะไรสักอย่าง ทรงนี้ เหลืออีกสาม multi ทรงนี้ผมรู้สึกว่าผมจะยับหมาแล้ว โอ้ เอส เอ Go Flame เอส อาร์ โอ ทอร์นาโดกันดั้ม โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โห ได้ยานมาอีก Beginning Gundam โอเค ให้มาอย่างนี้ Tag Unstoppable อ่ะ เหลืออีกสาม multi นะครับ ก็เปิดให้มันหมดไป ก็ไม่มีไม่หวังแล้วครับ ตอนนี้ก็คือริบหรี่มาก โห skip ไปเลยก็ได้นั่นแหละโอ้ไอตัวนี้ได้สองตัวแล้วเนี่ย เอ้ย ได้ยานอะไรเนี่ย เพิ่งเคยเห็น โอ้โมบิแท็กโมบิสุดกันดั้มซีดแอทเทรด้วย เออไอหน้าหล่อนะครับ ได้ได้หน้าหล่อนะครับ ขับทันจีจีแอนด์รีโฮมนะครับ ได้ไอหน้าหล่อมา โอเค อีกสอง multi สุดท้ายนะครับ ก็ไม่น่าได้ ได้จัสซิสตัวเดียวนะครับ ยังไงเนี่ย โอ้โห มัน มันหนักจริงว่ะ rate มันหนักจริงว่ะ ดูดิ โอ้โห Mobile Fighter G Gundam ก็ยังไม่มีตัวเก่งนะครับ แต่ยานเก็บไว้ได้ครับเผื่อใช้ในอนาคต ก็ถ้ารีไม่ได้จริงๆก็ตามนั้นอะโอเค น่าจะไม่ได้แล้วล่ะ คือผมไม่หวังอะไรแล้ว เหลือ multi สุดท้ายเนี่ย อาจจะไม่ได้นะฮะ
これならいけるか。
อ่ามูโรมามึงหลอกกู กูรู้ ไม่ต้องมา <laughs> ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาทำให้ดีใจ ไอ้รอบนั้นก็มาแต่ เอส เอส อาร์ โอ้โห Regenerate สามดาวแล้วมั้งน่ะ โอ้อยาก โอ้ กัปตัน จี จี กู จี จี เลย <laughs> โอ้ เทิร์น เอ ไอ้หนวด ไอ้หนวด โอ้หัวใจ ได้ น่าจะซิสมาตัวเดียว โอ้ โคตรจะเกลือ เจ็ด multi จริงๆมันควรจะออกมาสักตัวนะ เจ็ด multi อะ แต่มันไม่ได้เลยอะ โอเค ไม่เป็นไร เราไปดูตัวที่เราได้ซ้ำก่อนนะ <laughs> <laughs> เอา beginning ไปก่อนดาวหนึ่ง ไป โอ้ สุดยอดจริง ผมถ่าแล้วผมพูดไว้ก่อน <laughs> ผมพูดไว้ก่อนจะจะสุ่มแล้วว่ายับหมาแน่ผมเนี่ย อ่ะแอสเรย์ เออแต่เราได้ยานแอสเรย์มานี่ โอ้ เครียดเลยไมเกรนขึ้นเลย อ่ะ ดูดิ สองดาวอ่ะเนี่ย <laughs> อัดเฟืองไปก็สามดาวอ่ะ โอ้โห ยอดจริง เหลือจะเชื่อ มีตัวไหนเนี่ยเอ้ยผมมี Premium Unit Assembly นี่หว่าเปิดแก้เซ็งซะหน่อยแล้วกัน คืออย่างน้อย ยู อาร์ เจ็ด multi ยู อาร์ ออกสักสองตัวก็ได้นะ แต่นี่คือ ยู อาร์ ออกตัวเดียว มันน้อยไปหน่อยนะ ผมว่าน้อยมากเลยแหละ ไม่ได้น้อยไปหน่อย น้อยมาก อ่ะ โอเค มีตัวไหนอีกเนี่ย หมดแล้วนะ อ่ะหมดแล้ว เออ อ่ะ มีเจ้านี่อีก อ่ะ เก้าใบเปิดไปเลยนะครับ เก้าใบ เปิดย้อมใจ ก็ไม่ได้อะไรหรอก จริงๆ ผมบอกเลย ดวงผมเนี่ย สุดยอด เนี่ย เห็นปะ โอ้ โอ้ แอบปรับเรทปะเนี่ย ลุง ลุงบันได ลุงแอบปรับเรทปะเนี่ย อื้อหือ มัน สุดจริงๆว่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ ขอบคุณ <laughs> ทุกท่านที่ดูมาจนถึงคลิปนี้นะ คลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวหน่อย สิบเจ็ด นาที เพราะอธิบายอีเวนต์ในช่วง ช่วงแรกนะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับผม ขอบคุณครับ